สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีมีดช่างคนไทยสวยๆนะครับสองเล่มนะครับผม เอ่อจริงๆพี่แกให้ยืมมารีวิวนะแกบอกแกว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้ามี เอฟ ซี ชอบก็ขายนะครับและเดี๋ยวผมจะลงขาย ใน ในเขาเรียกในอะไรนะในเพจของผมด้วยนะครับ โอเคอ่ะมาดูกันก่อนนะนะครับขอเช็ดทำความสะอาดนิดนึงนะครับเพิ่งดูเมื่อกี้เลยนะครับ ไม่ได้ทำความสะอาดอะไรแค่ลงน้ำยาให้นะครับเช็ดน้ำยาให้หน่อยหนึ่งนะครับผม เงาแวบเลยนะโอเคอ่ะมาดูกันนะครับ ของใครบ้างนะครับ เล่มนี้นะครับผม เดี๋ยวค่อยดูสเปคนะให้ดูคร่าวๆก่อนนะเห็นไหมครับเนียนไหมนะครับ เขาเรียกนะ ฮาเลลูยา นะครับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ Moonless Knife นะครับผมช่างคนไทยนะครับทำจากวัสดุ เอ็ม สามเก้าศูนย์ นะครับเป็นกลุ่มพวกเหล็ก High Speed นะครับผม แข็งและเหนียวนะครับผมทนความร้อนด้วยนะครับผม เจ้าของนะได้มานะครับในราคา ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับเสนอขาย ห้าพันห้าร้อย นะครับ แถมซองของช่างยักษ์ ช่างยักษ์นะครับซองหนังยังหนาสวยนะครับเดี๋ยวก็ดูรายละเอียดกันนะผมแจ้งราคาก่อนนะครับบอกเบอร์เหล็กบอกราคาบอกช่างก่อนนะครับผมรู้แล้วนะนะครับ Moonless Knife นะครับผม Moonless Knife นะครับผมส่วนช่างนี้นะครับผม Loveless นะครับช่างนัทนะครับผมสัญลักษณ์นะครับเล่มนี้นานแล้วนะครับผม N หกเก้าห้า นะครับสแตนเลสนะครับ N หกเก้าห้า นะครับ เจ้าของได้มา สี่พันเจ็ดร้อย นะเสนอขาย สามพัน แต่เดี๋ยวผมเช็คราคาอีกทีนึงว่าถูกไหมผมกลัวผมจะบอกผิดนะครับแต่ผม แจ้งประมาณนี้ก่อนนะเจ้าของได้มา สี่พันเจ็ดร้อย นะครับผม ก็สวยดีนะครับ ช่างท่านนี้ก็มีชื่อนะมีดแกสวยๆเยอะนะครับผมแต่ปัจจุบันเหมือนก็จะเปลี่ยนสัญลักษณ์ของแบรนด์เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ พี ดับเบิลยู Knife หรือประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าในวงการช่างนัทเนี่ยนะครับสัญลักษณ์ตัว N ตัวเนี้ย นะครับรู้จักกันดีนะครับผมเห็นไหม นะครับผม มาพร้อมซองใครเด็กนะครับโอเคอ่ะรู้ ช่างรู้เหล็กนะครับ เล่มนี้นะเหมาะกับงานแล่นะครับผมงานอาหารงานล่านะครับ ลักษณะคมทำมาแบบเหมือนกับคล้ายๆกับเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่มันเป็นฮาโลกายใช่ไหมที่มันจะเว้าเว้าลงนะครับเน้นการเฉือนการแล่นะครับการเว้าของใบนะครับไม่รู้เห็นไหมนะครับการเว้าของใบเพื่อลดแรงเสียดสี ขณะเราเฉือนเราแล่นะครับอ่ะมาดูนี่ก่อน น้ำหนัก ของมีดเล่มนี้ก่อนนะครับผม zero ร้อยห้าสิบห้ากรัมนะครับผม พร้อมซอง นะครับ สองร้อย เก้ากรัมนะครับแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นซองหนังของนายักษ์ก็ สองร้อยแปดสิบสามกรัมนะครับรู้น้ำหนักแล้วนะ เล่มนี้นะครับน้ำหนักนะครับผม หนึ่งร้อยสามสิบเก้ากรัมนะครับพร้อมซอง ก็สองร้อยสิบสามกรัมนะครับผม เดี๋ยวผมเช็คราคาอีกทีหนึ่งถ้า สามพัน นี่ผมว่ามันก็ถูกนะ และมีพี่ท่านหนึ่งแกหา Loveless Loveless ดีๆเหล็กดีๆนะครับช่างดีๆนะครับผมว่าเล่มนี้เดี๋ยวผมจะติดต่อแกไปนะ ลองถามว่าพี่เอาไหมรับไหมนะครับ โอเคอ่ะมาดูความยาวของมีดก่อนนะ เล่มนี้นะครับสวยนะด้ามเป็น จี สิบ นะครับผมแล้วก็ทำร่องมาทำลายมาแบบ ใช้คำว่างานช่างคนไทยยี่ห้อนี้ ปานีตมากนะครับพิถีพิถันแล้วก็ ห้านิ้วนะครับผมส่วนตัวด้าม ก็เกือบห้านิ้วนะครับผม ไปกว้าง หนึ่งนิ้วหนึ่งหุนนะครับ ตรงนี้นะครับก็มีการทำร่องด้วยนะครับคือเท่าที่ผมอ่านอ่านรีวิวของช่างตอนที่แกขายทำขายนะครับ ตัวนี้นะครับมีการย้ำหมุดข้างในนะแต่ว่าเป็นการซ่อน ผมไม่แน่ใจวิธีการของแกจริงแกน่าจะใช้ ตัวนี้ตัวเนี้ย ตัวดำๆตัวนี้นะครับมาอัดกาวหลบอีกทีหนึ่งนะครับผมน่าจะเป็นการไขน็อตย้ำดึง เข้าหากันข้างในนะครับมันจะมีวิธีอยู่นะฝรั่งเขาก็ทำกันนะครับผม ถือว่าแก เขาเรียกว่ายังไงนะ พิถีพิถันนะครับเพราะว่าแกบอกว่าไม่อยากให้ที่ด้ามถ้าเป็นโลหะ มาโดนกับพวกขี้มือเวลาใช้งานนะครับอาจจะสกปรกนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ และก็ตรงสันตรงนี้นะครับมีการทำคมมานะครับสำหรับไว้ขูดแท่งจุดไฟนะครับผมก็ใช้งานได้นะครับก็มีการลบเหลี่ยมนะครับลักษณะใบเป็นแบบ V แฟตจากข้างบนลงมานะครับ V shape ลงมานะครับ ก็ถือว่า เหมาะสำหรับงานแร่งานเฉือนนะครับแล้วเหล็กเบอร์นี้นะครับผมว่าก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ รับแรงกระแทก นะครับ ตอกสันได้แต่ว่า <laughs> ไม่กล้าใช้บอกตรงนะไม่กล้าใช้เอาไปทำอย่างนั้นนะครับ เอาไว้แบบฉุกเฉินแล้วต้องใช้จริงๆนะครับเต็มที่เอาไปแคมปิ้งไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับงานแร่งานอาหารนะครับได้เลยนะ อ่า เล่มแรกนะเดี๋ยวดูซองนะครับ อ่าดูเลยทีทีเดียวเลยแล้วกันนะครับซองนะครับแน่นมากนะครับ อืมเนี่ยนะครับ มีเสียงก๊อกแก๊กก็จริงแต่ไม่หลุดแน่นอนนะครับตรงนี้ อย่างหนาใครเด็ก หนาขนาดนี้หนามากนะครับตรงนี้ไม่ได้ย้ำหมุดมาเพราะว่าอะไรถ้าเกิดว่าเราใช้ คลิปเนี่ยครับ มันก็จะไขน็อตแล้วก็จะยึดแน่นอยู่แล้วนะครับก็ไม่จำเป็นต้องย้ำหมุดอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ก็แน่นแล้วนะครับ และแถมพี่เจ้าของมีดนะครับส่งทำซองกับ ช่างยักษ์ นี่นะครับ แถมซองให้ซองนี้ผมว่าก็มีเป็นไม่แน่ใจนะ ว่าถึงพันหรือเปล่านะแต่ช่างท่านนี้ก็มีช่างมีคนส่งทำซองกับแกเยอะหลายคนนะครับงานดีนะครับผม นี่นะครับ เก็บสุดเลยนะครับแคมเอาไปแคมปิ้งเอาไปเดินป่าเดินเขานี่ ปลอดภัยแน่นอนนะครับรัดแน่นยังไงก็ไม่หลุดนะครับผมแน่นมาก นะครับไม่กล้าดันเข้าไปสุดนะไม่ใช่หรอกเดี๋ยวของเขา <laughs> เขาเก็บมานานไม่มีตำหนิเดี๋ยวจะมามีตำหนิที่ผมนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะลองคมให้ดูนะจะได้จบไปเป็นเล่มๆนะครับผม อึ๊บ ผมลองกับกระดาษนะไม่ใช่มีดผมไงผมไม่ไม่กล้าลองหนักนะครับ กิ๊บเลย นะครับกิ๊บเลยนะ ขนาดผมกรีดกระดาษไม่เก่งนะครับ สวยอะนะครับ <laughs> สวยนะ ถามถามว่าอยากได้ไหมก็อยากได้แต่ว่าคงไม่นะครับผมเพราะว่าตอนนี้มีดเยอะแล้วเยอะจริงๆครับเยอะเยอะเวอร์แล้วก็ขายขายไม่ยังขายไม่ออกเลยของที่เราอยากจะปล่อยนะครับผม มันต้องระบายไปบ้างนะครับไม่ไหวเก็บเยอะเกินนะครับ แจ้งราคาไปแล้วเนอะตอนต้นคลิปจำไม่ได้แล้วเท่าไหร่เจ้าของลดให้นะครับ ถ้าสนใจก็ลองทักมาเผื่อจะลดอีกนะครับเพราะพี่แกใจดีมาก อ่ะเล่มถัดมานะครับ ทรงใบนะครับ มัน ก็เป็น drop point เนาะมันไม่ถึงกับ spear ไม่ถึงกับเป็นหอกนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ balance เท่ากันพอดีพอดีนะ ถ้าเป็น balance เท่ากันนี่ผมจะมองว่ามันเป็นทรง spear นะครับ ลักษณะการทำคมผมโคตรชอบสำหรับมีดแล่ที่คมแบบนี้นะครับผม เพราะว่าผมว่ามันยากนะ ช่างที่จะทำคมแบบ hollow grind นะครับผม hollow นะครับ เป็นแบบ โค้งเว้าเข้าไปที่คมนะครับ เพราะว่า เวลาเราเอาไปแล่ไปเฉือนนะครับ ความที่มันโค้งเว้าเนี่ย มันจะได้ไม่ไปเสียดเสียดสีกับเนื้อกับชิ้นงานนะครับผม เขาดีไซน์มา เนี่ยมันเปื้อนน้ำมันที่มือนะครับ มันเลยไม่เงาสวยนะครับอ่ะ น้ำหนักแล้วความยาวไปยังไม่แน่ใจเมื่อกี้ซ้ำอีกทีแล้วกัน สี่นิ้วนะครับ ด้าม สี่นิ้วสี่นิ้วสองหุนนะครับ ความกว้างของใบเกือบหนึ่งนิ้วนะครับ ขาดไปนิดหนึ่งนะครับผม ความหนา เอ็น หกเก้าห้า นะครับ ต้านสนิมนะครับ เหมาะกับงานแล่งานอาหารนี่แหละ สามจุดหก มิลนะครับผม ไม่เหมาะกับงานหนักนะครับ ดีไซน์ใบมาแบบนี้นะครับ งาน แคมป์ งานแล่ งาน fighting ได้นะครับ แทง แทง ต่อสู้ป้องกันตัวได้นะครับ แต่ว่า เอาไปงาน bushcraft ตอกสัน ไม่แนะนำนะครับ ไม่เหมาะนะครับ เสียดายมีดนะครับผม แต่ถ้าฉุกเฉินก็ใช้ได้นะครับ ผมจะดูอะไรอ้อ ผมจะดูตำหนิว่ามีไหมไงนะครับ ก็มีร่องตรงนี้นะครับ ที่อัดกาวเห็นนิดๆนะครับผม แต่ว่าไม่ใช่ว่ามันเผยออกมานะนะครับ เล่มนี้น่าจะนานแล้วนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้ผมดู ฝีมือของช่างท่านนี้ไปไกลมากแล้วนะครับ เล่มนี้น่าจะช่วงช่วงแรกๆ <laughs> ต้องบอกแบบนี้นะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ช่วงแรกๆฝีมือจะอาจจะมีตำหนินิดนึง อาจจะยังไม่เนียนสนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอได้เห็นร่อง แต่ก็ ถือว่าทำมา ลักษณะ balance ของใบของด้ามเนี่ยก็เท่ากันนะครับผม เนี่ยนะครับ สวยนะครับผม ทำจากไม้นะครับ ใช้ไปเถอะ มีตายี่ห้อช่างแบบนี้ มีปัญหาส่งกลับไปให้ช่าง แก้ไขซ่อมสปาได้นะครับผม ก็ ตรงนี้นะครับ น่าจะเกิดจากการไขน็อต หรือเปล่านะครับ เป็นกาดนะครับผม มันเป็นคนละชิ้นกับตัวใบนะครับ แต่ก็ดูทำมาละเอียดนะครับ ร่องตรงนี้แทบจะไม่มีเลยนะที่ใบนะครับ ระหว่างกาดนะครับ ที่ผมชอบดูตรงนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมีร่องเยอะๆเนี่ยเวลาเราไปใช้เราล้างเนี่ย น้ำสิ่งสกปรกมันจะลงไปไง นะครับ ถ้าช่างที่ปานีตดีๆคิดเรื่องตรงนี้นะครับ ถือว่าแบบโอเคเลยนะครับ ใส่ใจคนใช้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะ ถือว่าโอเคนะครับ ดูแน่นสนิทดีนะครับผม มีแค่ตรงตรงด้ามนะครับ แต่ว่าด้วยวัสดุที่เป็น เอ็น หกเก้าห้า นะ ขี้ขี้เกลือขี้เกลือ ขี้มือยังไงก็ปลอดภัยนะครับ ใช้แล้วเช็ดทำความสะอาดล้างให้ดีนะครับ ไม่ต้องลงน้ำยาอะไรมากนะครับ มาพร้อมซองไข่เด็กแน่นนะครับผม ไม่กล้าเขย่าแรง ว่ามันคือมันเป็นลาย มันเงาไง เดี๋ยวร่วงไปแล้วเป็นรอยซวยผม โอเคแน่นดีนะครับ ก็ซองไข่เด็กก็แน่นหนาดีนะครับ น่าจะเก็บมา สองสาม ปีแล้วมั้งเล่มนี้นะครับ ตั้งแต่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เนี่ยมันบอกปีอะครับ ปีที่ผลิต สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม เดี๋ยวผมลองคมให้ดู นะ อึ๊บ แจ่ม นะครับ ใช้ได้นะครับ ยังคมดีอยู่นะครับผม ขนาดกระดาษเก่าๆเปียกๆน้ำมันนะครับ อืม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม สองเล่มนะครับ จริงๆเจ้าของฝากมารีวิวนะครับ แต่ก็แจ้งราคาขายด้วยเผื่อมีคนสนใจนะครับผม ชอบก็ทักมานะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะ ที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผม อ่าเดี๋ยวผมขอทำปกแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ